ฮัลโหลเป็นไงกันบ้างครับ วันก่อนที่ผมได้ทำคลิปมาร์กหน้าจากไข่เพื่อลดสิวไปแล้วเนี่ย ก็มีคนคอมเมนต์มาถามผมว่าพี่ครับมีสูตรที่จะทำให้หน้าขาวขึ้นไหม วันนี้ผมก็เลยจะมาบอกสูตรมาร์กหน้าจากไข่ขาว ที่จะทำให้หน้าคุณใสขึ้นขาวขึ้น แล้วก็กระชับขึ้น และที่สำคัญคุณสามารถทำเองได้ง่าย ๆที่บ้านด้วย โอเค ก่อนที่เราจะมาทำกันเนี่ย เราก็มาดูคุณสมบัติของแต่ละตัวกันก่อนดีกว่า ที่ผมเลือกใช้ไข่ขาวเนี่ย เพราะว่ามันมีโปรตีนอัลบูมินซึ่งสามารถทำให้หน้าคุณขาวขึ้น รูขุมขนกระชับขึ้น แล้วก็ลดพวกรอยดำรอยแดงต่างๆ ที่จะเกิดจากสิว และมันก็สามารถทำให้หลุมที่เกิดจากสิวเนี่ยเล็กตัวลงได้ ส่วนน้ำส้มเนี่ยที่ผมเลือกใช้เพราะว่ามันมีวิตามินซีเยอะ ซึ่งวิตามินซีเนี่ยมันจะทำให้หน้าคุณขาวขึ้น และช่วยทำให้หน้าคุณเนี่ยมีสุขภาพที่ดี และในน้ำส้มเนี่ยมันก็มีโพแทสเซียม แมกนีเซียม ซึ่งมันก็จะไปขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วที่อยู่บนหน้าของคุณเนี่ยออกไป และที่สำคัญมันก็ไปเติมเต็มน้ำให้กับผิวหน้าของคุณทำให้ผิวหน้าของคุณเนี่ยดูกระชับดูสดใสมากขึ้นสำหรับใครที่หน้าแห้งมากๆเนี่ยน้ำส้มเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ ส่วนผงขมิ้นเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วคุณสมบัติมันมีแบบเป็นพันๆเลย แต่ว่าผมจะยกตัวอย่างมาให้เช่น มันจะไปกำจัดแบคทีเรียที่อยู่บนหน้าของคุณสิ่งสกปรกทั้งหลาย แล้วก็มันก็จะทำให้หน้าของคุณเนี่ยขาวขึ้นอีกต่างหาก แล้วก็มันสามารถไปกำจัดสิวที่มันอยู่ลึกๆได้ มันก็มีส่วนที่จะช่วยให้หน้าของคุณเนี่ยขาวขึ้น ผมคิดว่าผงขมิ้นเนี่ยสามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ถ้าเกิดว่าในบ้านคุณไม่มี ก็หาซื้อได้ทั่วไปในเซเว่นมัน5บาท10บาทมันไม่เท่าไหร่หรอก ก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ
They saying Mike's about to blow though. Tell me something that I don't know. Got the crowd bouncing like pogos. You can come on the tour bus, just please no photos. But the ride like sumo. Cause we be going off on the off nights. Cause I've been on. Every single song I put my pin on, no. They don't know. Or maybe they starting to. Cause I work so hard that it's hard to lose. Top spot, I'm taking that face to face. Got a bottle in my hand, I'm facing that. Cause if winning is a habit.
โอเคนะครับ หลังจากที่ผมผสมส่วนผสมทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะมาคน และผมก็จะใช้แปรงที่ผมใช้ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกแปรงเนี่ยสามารถหาซื้อได้ทั่วไปในเซเว่นก็มีนะครับ ไม่กี่บาทเอง หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเนี่ยก็สามารถใช้มือก็ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อความสะดวกก็ผมจะใช้เป็นแปรงแล้วกัน ผมว่าเดี๋ยวไปหาผ้ามาลองก่อนดีกว่า
20 minutes later.
โอเค ตอนนี้ผมก็ไปหาผ้ามาแล้ว หรือว่าคุณอาจจะใส่เสื้อตัวเก่าๆ หรือว่าไม่ต้องใส่เสื้อก็ได้นะครับ ระหว่างที่ทำ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันหยดใส่เสื้อแล้วเนี่ย มันก็จะเอาออกยากสักนิดหนึ่ง
They saying Mike's about to blow though. Tell me something that I don't know. Got the crowd bouncing like pogos. You can come on the tour bus, just please no photos. But the ride like sumo. Cause we be going off on the off nights. Cause I've been on.
ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับมาร์คหน้าจากผงขมิ้นแล้วนะครับ อันนั้นก็ดีเหมือนกัน มันก็แล้วแต่ว่าต่อช่วงนั้นเนี่ยผิวหน้าผมเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดแบบสิวเยอะก็อาจจะทำแบบลดสิว ถ้าเกิดว่าอยากจะบำรุงผิวให้มันชุ่มชื้น มันก็ ปกติอะครับทำเป็น อะไรแบบนี้ก็ได้ พยายามหลีกเลี่ยงช่วงตาแล้วก็คิ้วจากที่ทารอบแรกแล้วเนี่ยก็ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะครับพอให้มันแบบตึงๆ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็จะลงรอบที่ 2 กันต่อ ก็คนๆสักนิดนึงก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะตกตะกอนนะพวกไข่อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะตกตะกอนสักนิดนึง ที่ผมเลือกใช้เป็นแปรงเนี่ยเพราะว่ามือมันก็จะได้ไม่เหลืองด้วยนะครับ
Gotta leave soon. I gotta leave soon. Everybody's listening now, but we got nothing to lose. When I met you in the summer. When I met you in the summer. Summertime with your fine ass, Merlot in that wine glass. She dope as hell from Jersey, baby. White, white girl, but the curves are crazy, and she up all night like Adderall. She like sushi.
ผมลืมบอกไปที่ผมใส่หมวกนี้เนี่ยเพราะว่าผมมันจะได้ไม่ตกลงมานะครับ เพราะอย่างที่รู้กันผมเนี่ย <coughs> ผมของผมเนี่ยมันก็สีขาว ถ้าเกิดว่ามันโดนสีเหลืองเนี่ยมันก็จะเห็นได้ชัด แล้วก็จะเอาออกยากสักนิดนึง เพราะฉะนั้นหาที่คาดผมหรือว่าหาหมวกอะไรแบบนี้ก็ได้ โอเค แล้วก็รอบนี้เนี่ยก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากนี้เนี่ยก็ทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะครับ พอให้มันแบบแห้งแล้วก็ตึงๆสักนิดหนึ่งก็โอเคแล้ว แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอเค ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะครับ ผมทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที ก็อย่างที่เห็นมันก็เริ่มตึงแล้ว เดี๋ยวผมก็จะไปล้างก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อ โอเค และนี่ก็เป็นหลังจากที่ผมไปล้างหน้ามาแล้วนะครับสำหรับมาร์กนี้เนี่ยควรทำสัก 2 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และที่สำคัญส่วนที่เหลือของมาร์กนี้เนี่ยสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ 5-6 วัน แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ผิวหน้าแห้งเนี่ยก็ใส่น้ำผึ้งลงไปสักช้อนหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อทำให้หน้าคุณเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น ก็ผมรู้สึกว่าหน้ามันก็เริ่มแบบดีขึ้นนะครับ รู้สึกว่าแบบสดชื่นขึ้น แล้วก็รู้สึกแบบรูขุมขนหน้ามันตึงมากขึ้นทำแบบนี้เนี่ยต่อไปสักเรื่อยๆสัก1เดือน และผิวหน้าคุณเนี่ยจะขาวขึ้นแน่นอน และที่สำคัญเนี่ยก็ควรจะทาครีมกันแดด แล้วก็ทาครีมบำรุงด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบโหยออกไปตากแดดทั้งวันแล้วมาทำมาร์กนี้เพื่อแบบผิวหน้ามันจะได้นั้น มันไม่ได้ผลหรอกครับ ถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องอยู่ที่การดูแลผิวหน้าของคุณเองด้วย โอเค แล้วก็เช่นเคย ผมจะขอฝากข้อคิดเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคน สำหรับหัวข้อในวันนี้ก็คือวันแย่ๆ ผมมั่นใจว่าทุกคนต้องเคยเจอแล้วก็เจอกันบ่อยๆด้วย วันที่แบบว่าไม่ว่าจะทำอะไรมันก็แบบขัดจิตขัดใจไปหมด ขับรถไปไหนก็เจอแต่ไฟแดง จะกินอะไรก็แบบไม่ได้ดั่งใจ จะทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจ จะเดินเข้าไปคุยกับคนที่เราชอบ เขาก็ไม่ชอบเรา จะขอเบอร์เขาเขาก็ไม่ให้ มันก็อาจจะทำให้มีผลกระทบต่อจิตใจของคุณ ทำให้คุณท้อ ทำให้คุณอยากยอมแพ้ ทำให้คุณไม่อยากเดินไปข้างหน้าต่อไป แต่ผมขอบอกเลยนะครับว่านั่นแหละคือสิ่งที่คุณต้องเจอ เมื่อคุณเริ่มจะทำอะไรเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น ความลำบาก ความอึดอัดใจ ความท้อแท้ ความกลัว สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะพัฒนาตัวคุณเอง แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย เขาไม่ยอมแพ้ เขาไม่ล้มเลิก เขาไม่เลิกทำ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างคนคนหนึ่งมา นี่คือประวัติของ JC ที่หลายๆคนก็คงรู้จักกันดีอยู่แล้ว ช่วงแรกที่เขาเริ่มเป็นศิลปินเนี่ย เขาไปค่ายเพลงทุกๆที่เป็น10 10แห่ง 20 แห่ง และทุกๆที่เนี่ยปฏิเสธเขาโดยแบบไม่สนใจเขาสักนิดนึง คิดว่าเขาแบบไม่ดีพอไม่เก่งพอที่จะเป็นศิลปินได้ แต่เขาไม่แคร์เขามีความฝัน เขามีความมั่นใจ เขามีวิสัยทัศน์ที่สามารถที่มองเห็นได้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จ ถ้าเขาเดินหน้าต่อไป และตอนนี้เขาก็กลายเป็นหนึ่งในศิลปินที่มีชื่อเสียงที่สุด ประสบความสำเร็จที่สุดบนโลกใบนี้ เขาไม่ได้ยอมแพ้ในตอนนั้น ถ้าเกิดว่าตอนนั้นเนี่ยเขายอมแพ้เขาเลิกทำเขาไปทำอย่างอื่นเนี่ย ทุกๆวันนี้ก็คงไม่มี JC ที่ให้เรารู้จักกัน ถ้าคุณต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิต หรือว่าอยากเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตเนี่ย คุณต้องออกไปทำมัน คุณจะเอาแต่คิดว่าเฮ้ยเราอยากเป็นอันนี้ไม่ได้ ยังไม่พร้อมมาไม่มีอันนี้รอให้พร้อมก่อนละกัน ผมบอกเขาเลยนะครับตอนนี้ ต่อให้คุณมีทุกอย่างที่พร้อมที่จะทำ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความคิดที่อยากจะเริ่มทำเนี่ย คุณก็ไม่มีทางทำมันหรอก คุณก็จะเอาแต่คิดว่าเฮ้ยรอให้ดีกว่านี้ก่อนดีกว่า รอให้มีตรงนี้ก่อนดีกว่า รอให้มีอันนี้ก่อนดีกว่า ค่อยเริ่มทำ วันก่อนเนี่ยอย่างที่หลายๆคนรู้กัน ผมเพิ่งไปผ่าฟันมา ถ้าเกิดว่าใครเคยไปผ่าฟันคุดมาเนี่ย ก็คงจะรู้ว่าอาการหลังจากที่ไปผ่าเนี่ยมันเป็นยังไง แบบมันน่ารำคาญ มันเจ็บ แล้วก็มันแบบปวด คือแบบแทบจะไม่อยากจะพูดกับใคร แทบจะไม่อยากจะกินอะไรเลยด้วยซ้ำ เหมือนกับแบบอยากจะแบบหายตัวไป แต่คือผมก็ลองคิดดูว่าเฮ้ย มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ มันแย่ขนาดนั้นจริงๆเหรอ แบบ มันก็ไม่ใช่วันสุดท้ายที่เราจะอยู่บนโลกใบนี้ แล้วก็โลกใบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้อวสานไปในวันนี้ ทุกๆอย่างมันจะดีขึ้น มันแค่ต้องการเวลา ผมไม่คิดหรอกว่าเฮ้ยผมจะปวดไปตลอดชีวิตอ่ะ ผมคิดว่าเฮ้ยมันต้องการเวลาเพื่อให้แผลเราหาย เพื่อให้ร่างกายเราฟื้นฟูแผลที่เราไปผ่ามา ความเจ็บปวดของเรา ร่างกายเราก็จะแบบใช้เวลาในการฟื้นฟู มันก็จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วสิ่งเลวร้ายที่เรากำลังเจออยู่ตอนนี้เนี่ย มันก็จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ในวันข้างหน้า ให้ผมพูดถึงคำคมคำคมหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นหนึ่งในคำคมที่ดีที่สุดในโลกจากไมเคิลจอร์แดน ผมชูตพลาดมากกว่า 9,000 ครั้งในการลงเล่นตลอดอาชีพของผม ผมแพ้เกือบ 300 นัด 26 ครั้งที่ผมได้รับโอกาสและความเชื่อใจชูตเพื่อทำให้ทีมชนะ แต่ผมพลาด พลาดแล้วพลาดอีก และนั่นแหละเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงประสบความสำเร็จ ทุกๆคนเนี่ยมันก็ต้องเจอวันแย่ๆ เจอแบบวันที่แบบเฮ้ยเราอยากจะให้วันนี้ผ่านไปเร็วๆ เราอยากจะให้สิ่งนี้ที่เราต้องทำเนี่ยผ่านไปเร็วๆ แต่ว่าคุณรู้เอาไว้เลยว่าทุกครั้งที่คุณเจอนั้นอยู่เนี่ย คุณกำลังทำในสิ่งที่คุณต้องทำ ทำเพื่อให้ชีวิตของคุณดีขึ้นอยู่ ทำเพื่อสิ่งที่คุณต้องการอยู่ และอย่างที่ผมเคยบอกไป ไม่มีใครบนโลกนี้มีความสุขได้ตลอดเวลา และถ้าคนคนนั้นมีจริงๆ ผมก็คงไม่อยากจะรู้จักเขา ทุกๆคนมีวันที่ดี วันที่ไม่ดี มันก็เป็นธรรมชาติของคนเรา เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ เรามีความคิด เรามีความรู้สึก เรามีสิ่งที่เราต้องทำ สิ่งที่เราต้องเจอตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอย่าให้แค่วันแย่ๆ มาทำร้ายความฝันของคุณ มาทำร้ายสิ่งที่คุณต้องการ มาทำร้ายชีวิตคุณ ออกไปทำมันนะครับ แล้วไม่ว่าคุณกำลังเจอเรื่องที่ร้ายแรงแค่ไหนเนี่ย ก็รู้เอาไว้ว่าผมคอยเป็นกำลังใจให้ แล้วก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา แล้วถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณชอบเนี่ย หรือว่าเป็นประโยชน์สำหรับคุณเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมสัก 1,000 ไลค์ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่คุณเข้ามาดูช่องของผมเนี่ย ก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็กด subscribe ช่องของผม และเช่นเคย ถ้าเกิดว่าคุณมีข้อสงสัย หรือว่าคำถามอะไร หรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์ข้างล่างก็ได้นะครับ ขอให้ทุกๆคนมีวันที่ดี Goodbye.